สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Emulator ของ Android ไว้เล่นเกมมือถือบน พี ซี หรือว่าคอมพิวเตอร์เนี่ยผมขอแนะนำโปรแกรม แอล ดี Player เลยนะครับ เพราะว่าเป็นโปรแกรมที่ดีเสถียรและก็รวดเร็วที่สุดในปัจจุบันแล้วนะเผื่อใครเล่นตัวของ เจ็ด บาป IDLERPG หรือว่าเกมแนวตั้งหลายๆเกมนะครับทาง แอล ดี Player เนี่ยเป็นโปรแกรมที่สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ หรือว่าใครเป็นสาย Re-ไอ ดี นะครับสามารถโคลนหลาย ๆ หน้าจอ แล้วมาตั้ง auto click ให้คลิกพร้อมกันทุกหน้าจอได้ แถมยังสามารถตั้ง set bot ให้เขากดเองได้ โดยที่เราไม่จำเป็นต้องกดคลิกเองก็ได้นะครับ และก็ภายในวันที่ สิบห้า กรกฎาคมถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมทาง แอล ดี Player Thailand เนี่ยเขามีกิจกรรมดีๆ แจกเงินทั้งหมด สามร้อย ยู เอส ดอลลาร์นะครับ เผื่อใครอยากเข้าร่วมกิจกรรม ผมจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ด้านล่างคลิปเข้าไปร่วมกิจกรรมเนาะ แล้วก็เผื่อใครอยากเข้าร่วมกันด้วยเนี่ย สามารถดาวน์โหลด แอล ดี Player มาเล่นไปพร้อมๆกันได้นะครับ เป็นโปรแกรมที่ดีและก็คู่ควรกับคุณ เจอกันครับ โอเคผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนที่มารับชมไม่ว่าจะเป็นคนไทยหรือว่ามนุษย์ต่างดาวทุกท่านนะครับ วันนี้ที่ผมภูมิจากเพจ AraFamily เกตเช่นเคยสำหรับวันนี้เนี่ยเราอยู่ในเกมมือถือมีภาษาไทยเปิดใหม่นะครับที่มีชื่อว่า X-Samkok เนาะแต่ว่าที่เพื่อนๆเห็นในตอนนี้คือผมมาแอบเล่นเซิร์ฟเวอร์เกาหลีอยู่นะครับเพราะว่าตัวเกมเนี่ยจะเปิดให้บริการจริงๆในวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ ซึ่งตัวเกมนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าสายฟรีเนี่ยอยู่ได้แน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าถ้าอิงจากเซิร์ฟเกาหลีเซิร์ฟจีนเนี่ยเล่นวันแรกมันแจก วี ไอ พี ห้า เลย แล้วเล่นต่อไปเรื่อยๆเขาจะแจก วี ไอ พี แจก วี ไอ พี ไป วี ไอ พี สิบ หรือว่าไป วี ไอ พี สิบเอ็ด ไปเรื่อยๆอ่ะเพราะฉะนั้นตัวเกมเนี่ยถือว่าแจกเยอะมากๆ แล้วก็ในอนาคตจะมี collab กับพวกตัวละครจากอนิเมะเรื่อง Dragon Ball อ่าอย่างเช่นตัวของโกจิต้าร่างซูเปอร์ไซย่าบูอะไรอย่างเงี้ยนะครับตัวของโบลี่ตัวอะไรหลายๆอย่างเนี่ยคือมันมี skin ที่แบบ collab กับการ์ตูนด้วย แล้วก็ระบบของเกมเนี้ย ผมว่าค่อนข้างโอเค ไม่ว่าจะเป็นระบบเชื่อมสัมพันธ์ ระบบสัตว์เทพอะไรอย่างเงี้ยทำให้ตัวละครหลาย ๆ ตัวมันก็มี mechanic เพิ่มเติมเพิ่มขึ้นอะไรประมาณนี้ด้วยนะ แล้วก็ปัจจุบันเนี่ยมีลงทะเบียนเนาะเดี๋ยวเรามาดูของรางวัลลงทะเบียนนะ สังเกตว่าจะมี skin limited นะครับอ่าน่าจะเป็นของเตียวเซียนแล้วก็ลิโป้นะ แล้วก็เป็นอาวุธพิเศษ ซึ่งเซิร์ฟเกาหลีก็แจกเหมือนกันนะครับ แต่เกาหลีเนี่ยจะแจกมาพร้อมกับ skin โบลี่นะ เออเป็นอาวุธชิ้นนี้เลย แล้วก็ตำลึง หนึ่งพันสองร้อย แล้วก็สุ่มฟรี สองพันห้าร้อย ครั้งเนี่ย อันเนี้ยแจกทุกคนแจกทุกเซิร์ฟอยู่แล้ว เพราะว่ามันเป็น mechanic ของเกมนะครับ อ่ะและผมอยากให้เพื่อนๆสังเกตที่ตัวนี้ครับ เป็นกวนอูร่างมารซึ่งจะเป็นตัวละครพิเศษ ป้ายเงิน หาได้ฟรีๆในเกมนะครับ มีโอกาสที่น่าจะเข้ามาในเกมเลย แต่ว่าตัวเกมอาจจะไม่ได้เปิดมาตู้มเดียวเลย เพราะว่าเซิร์ฟเกาหลีที่ผมเล่นอยู่อ่ะ ผมเล่นเซิร์ฟ ห้า ร้อยสี่สิบห้า นะ แต่ว่าพอเล่นปุ๊บเนี่ยมันยังไม่มีตัวละครพิเศษมาให้นะ มันต้องเล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ เล่นไปเรื่อยๆ แบบเจ็ดวันมันถึงจะมาใหม่ทีละตัวอะไรประมาณเนี้ย เพราะฉะนั้นเขาไม่ได้มาปุ๊บมีตัวละครพิเศษทุกตัวเลย มันจะค่อยๆอัพมาทีละเซิร์ฟทีละเซิร์ฟประมาณนี้ แล้วก็แจก skin ฟรีใช่ไหมนี่รับรางวัลนู่นนี่นั่นนะ ก็ไปกดลงทะเบียนเอานะครับ ประมาณนี้นะ แล้วก็แจกของรางวัลของรางวัลอะไรประมาณนี้ก็ว่ากันไป แล้วก็เดี๋ยวเรามาดูแล้วกันว่าเซิร์ฟเกาหลีเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ซึ่งผมอ่ะไม่สามารถเล่นเซิร์ฟแรกๆได้นะ เพราะว่าแบบมันเต็มแล้วก็ไม่สามารถเข้าไปได้นะครับ ผมก็เลยมาเล่นเซิร์ฟ ห้าร้อยสี่สิบห้า ซึ่งก็ได้นานแล้วนะประมาณหนึ่งเดือน แต่ว่าผมอ่ะดองทิ้งไว้ไม่ได้เล่น เล่นแค่วันเดียว รู้ระบบปุ๊บผมก็พอรอแบบเกมเปิดทีเดียวอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็เล่นวันแรกเนี่ยมันแจก วี พี ห้า มาเลย แล้วก็ตัวเกมอ่ะนะครับ วันแรกจะยังไม่มีก๊กพิเศษ เริ่มต้นมาเนี่ยจะมีแค่วุ้ยก๊ก อ่า จะมีแค่ตัวละครวุ้ยก๊กนะครับ จกก๊ก งอกก๊ก แล้วก็กองกำลัง ซึ่งก๊กพิเศษเนี่ยในเกาหลีเนี่ย อ่า ไอตัวของตัวละครพิเศษเนี่ยจะมีอยู่แปดตัว แต่ว่าถ้าเป็นเซิร์ฟจีนจะมีสิบตัว แล้วก็การ collab เนี่ยนะครับที่มันเป็นตัวพิเศษตรงนี้ กับตัวเนี้ย อันนี้เป็นวีรบุรุษของ อ่า เป็นนายพลของเกาหลีมั้งนะ ถ้าจำไม่ผิดนะ ตัวเนี้ยจะยังไม่มีในจีน ในจีนเนี่ยตัวละคร collab พิเศษสองตัวเนี่ย จะเป็นตัวละคร อ่า ในนวนิยายเป็นผู้หญิงกับผู้ชาย เออ ตัวนั้นเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะครับ ในอนาคตผมคิดว่าเซิร์ฟไทยอาจจะเป็นตัวละครมวยไทยก็ได้นะ เออ แต่ว่าตัวกวนอูมาน อ่า ลิโป้มาน จูล่งมานเนี่ย ไอ้พวกเนี่ยนะครับ มันเป็นตัวละครที่แบบเหมือนกันหมด และก็เซิร์ฟจีนจะมีแตกต่างกับเซิร์ฟเกาหลีอีกสองตัวก็คือตัวละครป้ายทอง สังเกตตัวนี้นะครับ เป็นตัวละคร S บวกพิเศษ สีลุ้งใช่ไหม แต่ว่าสายฟรีสามารถหาได้นะ หลักๆเลยกิจกรรมมาปุ๊บเนี่ยเขาจะแจกแบบมาเรื่อยๆ รวมๆกันประมาณ หกสิบ ใบ การันตีตัวละครที่ แปดสิบ แต่เราเปิดไปเนี่ยมีโอกาสได้ก่อนการันตี เพราะฉะนั้นสายฟรีทุกคนสามารถหาตัวละครพวกนี้ได้ แต่ว่าถ้าเป็นตัวละครป้ายทองเนี่ยจะเป็นตัวละครซุนหงอคง แล้วก็เตียวเซียนร่างสีทองมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ มันจะไม่สามารถหาฟรีได้เลย คือต้องเติมเท่านั้น วงเล็บต้องเติมเท่านั้น และก็ตัวละครพิเศษครับ แตกต่างจากตัวละครธรรมดายังไง ถ้าเป็นตัวละครเกมอื่นก็ถือว่าเป็นแสงมืดใช่ไหม แต่ว่าเกมนี้ไม่ถือว่าเป็นแสงมืด ตัวละครก๊กธรรมดาวุ้ยก๊ก จกก๊ก งอกก๊ก กองกำลังเนี่ย เป็นตัวละครที่เราต้องทำดาวขึ้นเรื่อยๆ ทำดาว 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 ทำดาวขึ้น ซึ่งสูงสุดอ่ะ มันจะอยู่ที่ดาวมีปีก อ่า ประมาณนั้นดาวปีกใช่ไหม แต่ถ้าตัวละครลิโป้ผมเนี่ยดาวปีก แล้วผมได้ตัวละครที่เริ่มใหม่สมมติเริ่มต้นมาเซิร์ฟไทยน่าจะไล่จากกวนอูเป็นตัวแรก กวนอูสามารถเอาเชื่อมโยงความสัมพันธ์ได้ ก็อารมณ์ประมาณแบบสมมติลิโป้ดาวปีก ผมเอาตัวนี้กับลิโป้เชื่อมกัน มันก็จะถ่ายทอดตัวของดาวไอเทมเลเวลของลิโป้มาให้ตัวนี้ ซึ่งตัวนี้ก็จะของเลเวลดาวเท่ากับลิโป้หมดเลยอ่าเข้าใจตรงกันไหม แต่ว่าเราไม่สามารถเล่นลิโป้กับตัวนี้พร้อมกันได้นะ มันจะคล้ายๆกับเกม เอ เอฟ เค Arena ตัวละครข้ามเวลา เออ ประมาณนั้น ซึ่งเราสามารถเอามาใส่กันปุ๊บ ได้ดาว ได้ตัวละคร ได้ของ ได้ทุกอย่างหมดเลยนะครับ อ่า ประมาณนี้ เพราะฉะนั้น อย่างที่บอกสายฟรีผมว่าเก่งได้เหมือนกัน แล้วก็มันมี collab ด้วย collab กับตัวละครพวกที่เป็นตัว เนี่ย ตัวนี้เป็นตัวละครจูล่งมาน อ่า เป็นตัวพิเศษจูล่งมาน เบจิโต้โกจิต้านะครับ ร่างซูเปอร์ไซยาบู หรืออีกตัวหนึ่งเป็นกวนอู อันนี้เป็นตัวธรรมดาเลยนะ สังเกตจากสีตัวนี้เป็นจกก๊กธรรมดา กวนอูโบลี่นะครับ มีอีกหลายตัวเหมือนกันนะครับ แล้วก็โบลี่เนี่ยเซิร์ฟเกาหลีแม่งแจกฟรีเว้ย มันแจกฟรีครับ เนี่ยแจกฟรี และแจกง้าวกวนอูมาด้วย ไอ้เหี้ยเหลือเชื่อแจกฟรีทุกวันนะ เออ นะ โคตรสุดนะครับ เกมนี้คือแจกเยอะมาก แล้วก็ไอตัวเปิดกาชาฟรี สองพัน ครั้งอ่ะ มันจะเป็นตัวนี้นะครับ อ่า มันจะเป็นตัว เป็นตัวอะไรเอ่ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันจะเป็นแป๊บหนึ่งนะ เอ่อ มันจะเป็นแบบที่เราแบบเล่น เล่นแบบว่าเลเวลครบ เอ่อยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ อะไรประมาณเนี้ย มันจะแบบให้เราเลือกตัวละครฟรีด้วยอะไรประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันเป็นอันไหนอะแป๊บนึงนะ ผมหาก่อน ไอตัวเปิดฟรี สองพันห้าร้อย ครั้ง โอ้ เปิดฟรี สองพันห้าร้อย ครั้ง เอ้ย มันหายไปไหน ปกติมันจะมีนะ มันจะเด้งขึ้นมา อันนี้เป็นเติมเงินนะครับ อ่ะ นี่เป็นเติมเงินครั้งแรกด้วย อ่ะ เอาเป็นว่าคือไอตัว สองพันห้าร้อย อ่ะนะครับ มันจะเป็นแบบแจกฟรีทุกๆ ยี่สิบ ยี่สิบห้า สามสิบ สามสิบห้า ประมาณนี้นะครับ มันจะให้เราเลือกตัวละครตัวใดตัวหนึ่งที่มันสุ่มมาให้ประมาณนี้ แล้วก็อย่างที่บอกส่วนตัวเกมเนี้ย ถ้ามาดูๆแล้วอ่ะ ถ้ามันอ้างอิงระบบจากตัวเกาหลีญี่ปุ่น อ่า จากเกาหลีแล้วก็จีนทั้งหมดอ่ะ สายฟรีอยู่ได้ครับ แล้วก็ไอตัวบัตรกาชาตัวละครพิเศษอ่ะ มันดองได้นะ เออ บัตรทองก็ดองได้นะครับ บัตรอันเนี้ย บัตรเงินก็ดองได้ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมมองว่าตัวเกมเนี่ย ก็เล่นไปได้เรื่อยๆเหมือนกัน แล้วก็ตัวละครที่ถ้าผมไปดูจากเซิร์ฟจีนแล้วเป็นตัวละครที่เขาใช้งานกันแบบมากที่สุดแล้วที่เป็นตัวละครธรรมดาไม่นับตัวละครพิเศษนะ จะมีตัวนี้ครับ ตัวเนี้ยเป็นตัวละครน่าจะตัวเดียวเลยในตัวละครระดับธรรมดาที่เขาใช้กันนะครับ ตัวนี้ เพราะว่าเป็นสายเผาไหม้แล้วก็ตัวของเผาไหม้อ่ะมันไม่สนใจ barrier แล้วมันแม่งเผาแรงชิบหายนะครับตัวเนี้ยเป็นตัวที่ดาวตันและเขายังใช้อยู่นะครับนอกเหนือจากตัวละครพิเศษนะแต่ว่าปัจจุบันมันใช้ตัวละครแบบอ่าพิเศษสีทองสุดหงอคงแทนแล้วอะไรประมาณนี้แต่ว่าตัวเนี้ยเป็นหนึ่งตัวที่น่าจะใช้ได้ยาวสุดถ้ามาเซิร์ฟไทยเนี่ยตัวนี้คือตัวเดียวเลยที่เล่นยาวๆนะครับนอกนั้นก็ทำดาวเพื่อเอาไป collab กับตัวละครพิเศษเอาแล้วก็ตัวไหนน่าปั้นอีกนะครับจะมีตัวนี้ ช่วงแรกๆอ่ะผมไม่แน่ใจนะเซิร์ฟเกาหลีไม่ค่อยเล่นแต่เซิร์ฟจีนจะชอบเล่นตัวนี้เออเหมือนเหมือนตัวอวยเก่งช่วงแรกมั้งฟาร์มด่านฟาร์มอะไรตีกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยวุ้ยก๊กจะชอบเล่นนะครับ ถ้าเป็นจกก๊กเนี่ยก็จะเป็นตัวของนี่หาง่ายเติมครั้งแรกอ่ะมีเติมเพิ่มนู่นนี่นั่นมีแจกฟรีเยอะก็ไอ้นี่แหละนะครับจูล่งนะอ่ะแล้วก็ ตัวของอ่า จกก๊กไอตัวของงอกก๊กเนี่ยก็จะเป็นตัวนี้ใช่ไหมที่ผมบอกไปนะครับแล้วก็กองกำลังเนี่ยน่าจะเป็นตัวนี้ อ่ามีแจกฟรีวันที่สองแล้วก็ถ้าใครได้ลิโป้มาเนี่ยลง arena เนี่ยจะมีแจกฟรีเพิ่มเติมด้วยอ่ะก็สามารถเอามาผสมได้นะเผื่อใครแบบอยากเล่น arena ใช่ไหมแล้วเราต้องทำแต้ม สองพันสามร้อย จะได้ฟรีอีกห้าสิบเศษเอาไปอัปเกรดตัวละครอะไรประมาณนี้แต่ส่วนตัวผมอ่ะถ้าถามผมนะ การเล่นน่ะเราเปิดกาชานะครับเราเปิดกาชาเนี่ย มันจะได้ตัวละครแบบการันตีแบบตัวห้าดาวระดับ S ธรรมดาแน่นอนใช่ไหมเนี่ยเห็นไหมแต่มันจะสุ่มก๊กนะเพราะฉะนั้นเราได้ก๊กไหนมาเยอะเราก็ค่อยๆเล่นตามก๊กนั้นๆก็ได้แล้วก็ตัวเนี้ยสังเกตครับเนี่ยถ้าเราเปิดกาชาไปเรื่อยๆเนี่ยแล้วเราได้แต้ม หนึ่งพัน แต้มเนี่ยเราจะเปิดและสุ่มการันตีตัวละครระดับ S แต่ วี ไอ พี เนี่ยนะเราต้องมี วี ไอ พี ถึงด้วยปัจจุบัน วี ไอ พี ห้า ไม่สามารถทำได้นะไม่แน่ใจว่ามันต้อง วี ไอ พี เท่าไหร่นะครับเนี่ยเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวเนี้ยนะครับเราต้องเติมเงินเพื่อเปิดเอาด้วยเพราะฉะนั้นสายฟรีอาจจะไม่สามารถหาได้แต่อย่างที่บอกมันการันตีตัวละคร S บวกแล้วก็ ถ้าถามผมอ่ะเล่นก๊กใดก๊กหนึ่งไม่ค่อยดีนะเพราะว่าถ้าเราอัดจกก๊กงอกก๊กวุ้ยก๊กกองกำลังอย่างเงี้ยตัวละครเราจะไม่มีในการทำดาวหรือว่าอัปเกรดตัวละครเข้าใจไหมเออเพราะฉะนั้น ทำทุกก๊กให้เป็นตัวแบกเท่าๆกันอย่างเช่นเราเปิดได้จกก๊กเยอะก็ทำตัวละครจูโล่งกวนอูแล้วก็ อีกหนึ่งตัวก็คือจูกัดเหลียงนะครับอ่าหรือว่าขงเบ้งนะทำพวกนี้ไปก่อนเพราะมันเก่งนะไอเนี้ยไอพวกเนี้ยทำทำไปก่อนนะครับแล้วก็ถ้าเราได้ตัวละครก๊กไหนเยอะก็ให้ทำไปไล่ทีละตัวไล่ทีละตัวเพราะว่าถ้าตัวละครเราเนี่ยมันดาวเท่าๆกันอ่ะพอมันเอามา sync กับ collab ตัวละครพิเศษอ่ะเดี๋ยวตัวละครเราก็จะเก่งเองเข้าใจไหมเออส่วนใหญ่เกมประเภทเนี้ยมันจะมีเล่นครบก๊กได้ status พิเศษก็จริงแต่ไม่มีไม่มีใครเล่นก๊กเดียวกันหรอกนะครับเพราะว่ามันไม่สามารถทำดาวก๊กเดียวกันตันดาวแบบมีปีกได้นะเพราะฉะนั้นอันดับหนึ่งของเซิร์ฟผมอ่ะ สังเกตเขายังได้แค่ระดับห้าดาวมงกุฎ อันนี้คือยังไม่สุดนะ ต่อจากห้าดาวมงกุฎเนี่ยมันจะเป็นระดับปีก อ่า มันจะเป็นระดับปีกแล้วนะครับ อันนี้ก็คือเกือบสุดแล้ว ระดับปีกเนี่ยคือสุดกว่านี้นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่างที่บอกอ่ะ คือเล่นอีกนานนะครับ อันนี้น่าจะเปิดมาประมาณเดือนนึงแล้วมั้ง ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า หลักๆก็จะประมาณนี้ละกัน ส่วนตัวผมก็แนะนำได้ประมาณนี้ เพราะว่าผมก็ยังเล่นไม่ได้เยอะอะไรมากมายนะครับ ก็รอเล่นเซิร์ฟไทยทีเดียว เพราะว่าเซิร์ฟไทยมันจะเปิดวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอีกประมาณ ห้า วัน ก็รอเล่นเซิร์ฟนั้นเลยทีเดียวนะครับ อันนี้ส่วนตัวผมและกันเนาะ คิดว่าเกมน่าจะไปได้ยาวๆ สายฟรีก็เล่นชิวๆครับ เพราะว่า วี ไอ พี มันก็แจกมาเยอะอยู่ ตัวละครตัวละคร ตัวละแบบการ์ดทองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าอีเวนต์อย่างเงี้ย มันก็จะแจกของมาเยอะ ยกเว้นแค่อย่างเดียวคือตัวละครพิเศษป้ายทองนะครับ แล้วก็พวกสัตว์วิญญาณอย่างเงี้ย อ่า อันเนี้ยคืออาจจะต้องเติมหน่อยนะครับ เพราะว่า ของมันต้องมีนะ ใครไม่มีนี่หนักหน่อย เพราะว่าไอ้พวก skill heal เลือด สร้าง barrier อะไรอย่างเงี้ยแม่งก็มาจากสัตว์ทั้งนั้นน่ะนะครับ แล้วก็ mechanic ของเกมนี้นะครับ มันมากกว่า IDLERPG ทั่วไปนะ เพราะว่าตัวละครบางตัวอย่างเงี้ย เห็นไหม อ่า มันสามารถเอาแบบ skill พิเศษ เห็นไหม แล้วก็ตัวละครที่แบบเชื่อมโยงจิตวิญญาณอะไรอย่างเงี้ยมาเชื่อมกันได้ อ่า เพื่อทำดงทำดาวแบบได้ status พิเศษ หรือว่าได้ skill พิเศษก็ว่ากันไปเห็นไหมครับ อ่า แล้วก็สัตว์วิญญาณอย่างเงี้ย นี่ครับ สัตว์เยอะๆเนี่ยมันก็ได้เปรียบแหละนะครับ แบบบางคนแม่งมีหกตัวอย่างเงี้ย buff มาทีขี้แตกอะไรอย่างเงี้ยนะครับ นี่ อันนี้คือขนาดอันดับหนึ่งนะ ก็ยังของไม่ได้ครบมากนะครับ เพราะว่ามันเป็นเซิร์ฟไกลๆแล้วนะครับ ก็หลักๆจะประมาณนี้แล้วกัน รอเปิดเซิร์ฟไทย แล้วก็ถ้าใครจะเล่นเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟสองเซิร์ฟสามเนี่ยนะ ถึงเซิร์ฟสิบเนี่ย ผมว่าอันตรายนิดนึง เพราะว่า คนน่าจะเติมแข่งกันหนัก และเกมประเภทนี้แน่นอนครับ ยิ่งเติมมันยิ่งได้ตัวละครมาทำดาวใช่ไหมเออ เพราะฉะนั้นสายฟรีอ่ะ เล่นเซิร์ฟแรกๆอ่ะ ต้องทำใจนะครับ ต้องทำใจเลย หวังว่าแบบโอ๊ยจะได้แบบอันดับดีๆ ไม่ได้แน่นอน เล่นแบบชิวๆอ่ะได้ เก็บ วี ไอ พี เก็บอะไรไปเรื่อยๆได้ แต่ถ้ากะจะว่าโอ๊ยเราต้องติดอันดับหนึ่งนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้แน่นอนนะครับ ต้องไปรอเล่นหนูดเซิร์ฟร้อยที่คนมันเริ่มแบบขี้เกียจเล่นไปแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นส่วนตัวผมเนี่ย เปิดมาเนี่ย เกมเนี้ยผมอาจจะเล่นแบบเป็นสายฟรีเก็บประสบการณ์ก่อน แล้วผมค่อยไปเติมเซิร์ฟใหม่เอาก็ได้ หรืออาจจะเติมเติมไปเลยไม่ได้ซีเรียส เพราะว่ากะว่ายังไงก็สู้คนอื่นไม่ได้อยู่ดี เริ่มต้นมาผมคิดว่าแม่งต้องมีคนเติมประมาณ สองสาม หมื่นอะแน่นอน ซึ่งผมไม่ได้มีงบประมาณเอาไว้ในเกมนี้เยอะขนาดนั้น ผมอ่ะจะเก็บไว้เล่นเกม เอ เอฟ เค Jamie นะครับ ก็คือวันที่ แปด สิงหาตัวนั้นน่ะ เกมภาคแรก เอ เอฟ เค Arena น่ะ เปิดมาประมาณ เจ็ด ปี หก ปีอ่ะ ภาคแรกยังไม่ปิดเลย แล้วภาคใหม่อ่ะ เอ เอฟ เค Journey อ่ะ มันภาพสวยเล่นในคอมได้ และตัวนั้นน่ะ ไม่มีโฆษณาไม่มีอะไรเลย แล้วแจกของเต็มที่นะครับ คุณสามารถมีตัวละครทุกตัวได้ในเกม เพราะว่ามันจะแจกมาเรื่อยๆ แจกมาเรื่อยๆ แจกมาเรื่อยๆ ไอตัวเกมนั้นน่ะ สายฟรีอ่ะอยู่ได้ของแท้ แต่ว่าเกมเนี้ยถ้าเอาไปเทียบกับสายเติมอ่ะโอ้อย่าหวังครับบอกเลย มันคนละเรื่องนะครับ มันจะมีบางอย่างที่สายฟรีไม่สามารถมีได้ใช่ไหมเออพวก skin อย่างเงี้ยเออนะครับเนาะก็หลักๆจะประมาณนี้ละกันก็เจอกันวันที่ สามสิบเอ็ด กรกฎาคมอ่าสำหรับใครที่แบบรอเล่นก็ ลองดูแล้วกันนะ ถ้าเกมเปิดให้ดาวน์โหลดตอนไหนเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปบอกแล้วกัน เจอกันคลิปหน้าสำหรับใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กด subscribe และก็กดแชร์สวัสดีครับ